ลุงเตรียมอุปกรณ์ไว้เยอะเลยนะ
สวัสดีค่ะพวกเรา เดอะแก๊ง ฟ้าซ่าแอนลุงจิ๋วนะคะ
มา
วันนี้เราจะมากินมาม่าเกาหล
รอ
ี ของจริงเลยนะ เพิ่งเคยกินครั้งแรกปะ
อ่ะ
แบบนี้นะคะ
หมดละ
ปกติเคยกินแต่มาม่าเกาหลีแบบไทยไม่เคยกินนะมาลองชิมกันก่อนนะ
ไปไปไปต่อ
อื้อหือ
ตื่นตั้งแต่เช้ามาทำงานตีสี่อ่ะ
แค่นี้ก็เผ็ดแล้วนะ
ตื่นตั้งแต่เช้ามาทำงานตีสี่อ่ะครับ
เรามาลองกินกันเลยค่ะ
ตื่นตั้งแต่เช้ามาทำงานตีสี่
เบื่อมือ
ตรงนี้น่าจะไม่ได้นะทุกคน ว่าแล้วมันต้องไม่ได้มันขี้เกียจมานั่งทุบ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 ไง ขี้เกียจมากเลยทุกคนต้องมานั่งทุบอีกโอ้ย คือแบบ
เมื่อสายเป็นคนกินเผ็ดเก่งนะ
คือต้องมานั่ง
แต่ไม่รู้พอเขาเคยกิน
ต้องมานั่งทุบอย่างเงี้ย
มันก็เผ็ดนะ
ตื่นมาตั้งแต่ตีสี่มาทำงานเนี่ยแต่ตอนนี้ยังตีสี่อยู่เลย น้องฟอก็ตื่นแล้ว ดู มาตื่นมามากินน้ำมาตั้งแต่เช้าเดี๋ยวก็ปวดท้องนะทุกคน
อร่อยมาก
เผ็ดมากไหมคะ
อร่อยนะคะ
เผ็ดมาก เผ็ดมากไหมคะอย่าแกล้งนะคะคือฉันไม่อยาก นี่ไงกล่องโดนัทที่ลุงเอาให้เจ้าฟ้าบ่อย
จริงๆไม่ค่อยเผ็ดเลยค่ะ
อะไรวะเนี่ย โดนัทบ้า
ไม่ค่อยเผ็ดเลยค่ะเอาจริงๆ
ไม่ค่อยเผ็ดใช่ไหมคะเมื่อกี้ยังพูด
เดี๋ยวป้าใส่จะกินก้นๆดู
ย้อนไปคลิปเดี๋ยวย้อนไปข้างหน้านะคะว่าเจ้าฟ้าพูดอะไรว่าโหเผ็ดมาก เจ้าฟ้าพูดว่าโหเผ็ดมากดิ
อันนี้ใส่พริกหมดแล้วจริงๆนะ
เจ้าฟ้าเจ้าฟ้าพูดว่าโหเผ็ดมากดิ
ไม่อร่อย
เจ้าฟ้าเจ้าฟ้าเจ้า
ป้าใส่ว่าน่าจะไม่หมดคลิปนี้ น่าจะมี อี พี สองต่อนะคะ เฮ้ยอร่อยอ่ะ ไม่เผ็ดเลย
ทุกเจ้าฟ้าเจ้าฟ้าเจ้าฟ้าพูดว่าโหอร่อยโอ้โห
อร่อย
โหเผ็ดมากดิ
เอาไว้แค่นี้ก่อนเนาะ เดี๋ยวเครื่องเต็ม เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะ
เจ้าฟ้าพูดว่าเจ้าฟ้าพูดว่า
บ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์กดแชร์
เจ้าฟ้าพูดว่าโหเผ็ดเผ็ดมากสิ
กด subscribe ให้ด้วยนะคะบ๊ายบาย
เจ้าฟ้าพูดว่าโหเผ็ดมากสิ
ไปค่ะ เจอกัน อี พี หน้า